คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยนะครับ <coughs> อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ ได้เข้ามาที่ค่ายเกม Space Gaming นะครับ Space Gaming ก็จะเจอเกมประมงศึกหรือ Fishing War ตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปที่ห้องจูเนียร์ครับ งบวันนี้ครับ สองพันห้าร้อย บาท อ่า วันนี้กบมานะครับ มีกบมาครับ ผมขอเพิ่มไปเลยครับที่ ห้า บาท หก บาท เจ็ด บาทครับ ยิงยิงอะไรดี ยิงคาถาก่อนเลยครับ เจ็ดบาท แปด บาทที่คาถาครับ โอ้โห ยากมาก ยากมากนะ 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 บอกได้เลยนะ เอาได้กระสุนฟรีครับ เจ็ดสิบนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โอ้โอ้ได้หกร้อยเจ็ดสิบสองบาทเนาะกระสุนฟรีครับ มากกว่าวงล้อมากกว่ากระทาอีกนะ โอ้ แปดบาทไปครับ ยังไง เก้าบาทไป เออ โอ้โห น่าโมโหจริงๆ เออ ดูสอนของสอนมา สอน เออ คูณสามร้อยทีละ แหม คูณหนึ่งร้อยได้มีเก้าร้อยนะครับ น่าโมโห เอา ไปครับ ไปครับ กบ เรียบร้อยครับ สามพันห้า สามพันห้ากบครับ สามพันห้าเรียบร้อยเลยครับ โรงเรียนแปะครับ โรงเรียนแปะเรียบร้อยเลยนะ โรงเรียนแปะกระจิตลิดนะครับ เรียบร้อย สามพันห้าร้อยกว่าบาท ตอนนี้มาอยู่ที่ ห้าพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ บวกมา สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท อ่า บวกมา สามพันยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ โอเค วันนี้ครับ มีทีเด็ดให้ดูกันไปครับ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน หรือว่าจะตามเข้ามาในคลิปนี้นะครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กด กดกันเข้ามานะครับ กดกันเข้ามาดูกันครับ ไม่มีใครเขาว่าหรอกครับ กดเข้าไปดูกันได้ครับ กดเข้าไปทดสอบกันได้นะ วันนี้ผมลาไปก่อนจริงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ